What a wonderful world.
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับช่องคุณครูเชอรี่กันอีกแล้วเนาะสำหรับในคลิปนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนกันในเรื่องของสี จากที่เราเรียนเรื่องจุดเส้นรูปร่างรูปทรงไปแล้วเนาะเราก็จะมาเข้าเรื่องสี สีเนี่ยมีความน่าสนใจ น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะของเรามากๆเลยนะคะ ในระดับอนุบาลในระดับประถมนักเรียนก็จะคิดถึงการวาดภาพระบายสีกันเป็นอย่างแรกในวิชาศิลปะใช่ไหมคะ
สำหรับสีแรกที่เราจะต้องรู้จักกันนะคะ ก็คือสีที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ สีในธรรมชาตินี้นะคะ เขาก็จะมีความงามในตัวของเขาเองเลย โดยที่ไม่มีใครไปแต่งแต้มหรือระบายสีให้กับเขาเลยนะคะ ก็จะเป็นพวกสีท้องฟ้าดอกไม้นะคะ พื้นดินหินทรายทะเลนะคะ ต่อไปนะคะ สีที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อใช้ในงานทัศนศิลป์ของเรานะคะ สำหรับสีพวกนี้นะคะ นักเรียนก็จะเคยเห็นกันมาตั้งแต่สมัยอนุบาล บางสีนักเรียนก็เคยใช้แล้วนะคะ ก็จะเป็นพวกสีไม้ สีชอล์ก สีเทียน สีน้ำ สีอะคริลิก สีน้ำมันนะคะ สีโปสเตอร์ สำหรับสีพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นสีที่มนุษย์สร้างขึ้น ทั้งใช้สีในธรรมชาติมาทำ หรือแม้แต่ใช้สารเคมีแล้วก็การสังเคราะห์ขึ้นมานะคะ
จะเห็นได้ว่าทุกๆที่ในมุมโลกนะคะล้วนมีการแต่งแต้มสีสันทั้งในธรรมชาติแล้วก็ทั้งที่มนุษย์สร้างขึ้นเลยนะคะอ่ะสีเนี่ยยังส่งผลต่อความคิดอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็การสื่อความหมายและในมนุษย์เรานะคะก็รู้จักการใช้สีมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ปีมาแล้วนะคะเขามีการบันทึกเรื่องราวไว้บนผนังถ้ำผนังหินหรือแม้แต่การใช้สีบนเครื่องปั้นดินเผานะคะคนสมัยก่อนมีการบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมการใช้ชีวิต การล่าสัตว์แล้วก็การนับถือเทพเจ้านะคะ สีต่างๆนะคะมีอยู่มากมายบนโลกเป็นร้อยๆสีเลยใช่ไหมคะ อ่ะนักเรียนจะไม่เชื่อเลยว่าสีร้อยๆสีเนี่ยจะเกิดมาจากสีแค่เพียงไม่กี่สีเท่านั้นเองนะคะอ่ะเขาเรียกว่าแม่สี สำหรับในการเรียนทัศนศิลป์ของระดับประถมเรานะคะ เราก็จะรู้จักแม่สีวัตถุธาตุกันไปก่อน แม่สีวัตถุธาตุนะคะ ก็จะหมายถึงสีที่อยู่ในวัตถุนะคะ สามารถนำมาย้อม นำมาทานำมาผสม นำมาระบายได้นะคะ แม่สีนะคะ ก็จะมีกันทั้งหมด สาม สี นักเรียนตอบคุณครูได้ไหมคะว่า มีสีอะไรบ้าง สีแรก สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปดูการผสมสีกันเลยค่ะ
สำหรับการผสมสีนี้นะคะ ก็คือการนำแม่สีหรือสีขั้นที่หนึ่งมาผสมกันนะคะสำหรับความพิเศษของแม่สีนี้ก็คือเขาจะสามารถมีลูกๆได้อีกเยอะๆเป็นร้อยๆเลยนะคะ แต่ไม่มีสีอะไรที่ผสมกันแล้วจะได้แม่สีสามสีนี้ขึ้นมาเลยนะคะต่อไปนะคะ เรามาลองผสมสีขั้นที่หนึ่งกับสีขั้นที่หนึ่งเข้าด้วยกันนะคะ อ่ะ ก็จะได้เป็นสีขั้นที่สอง การผสมสีนี้นะคะ ก็จะผสมกันในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ สำหรับสีแดงผสมกับสีเหลืองในอัตราส่วนที่เท่ากันหรืออัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ก็จะได้สีส้มขึ้นมาเนาะ ต่อไปเป็นสีเหลืองผสมกับสีน้ำเงินก็จะได้เป็นสีเขียวนะคะ สีแดงผสมกับสีน้ำเงินนะคะ ก็จะได้เป็นสีม่วงนะคะ ทีนี้เราก็จะได้สีขั้นที่สองขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้ในวงจรของเรานะคะ ก็จะได้เป็นหกสีแล้ว เรามาทำสีขั้นที่สามกันดีกว่านะคะสำหรับสีขั้นที่สามนะคะ ก็จะทำเหมือนเดิมเลย โดยการนำสีขั้นที่หนึ่งและนำสีขั้นที่สองมาผสมกันในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ สำหรับสีแดงผสมกับสีส้มก็จะได้เป็นสีส้มแดงนะคะ สีส้มผสมสีเหลืองก็จะได้เป็นสีส้มเหลืองนะคะ สีเขียวผสมกับสีเหลืองก็จะได้เป็นสีเขียวเหลืองสีน้ำเงินผสมกับสีเขียวก็จะได้เป็นสีเขียวน้ำเงินนะคะ อ่า สี สีน้ำเงินผสมกับสีม่วงนะคะ ก็จะเป็นม่วงน้ำเงิน สีม่วงผสมกับสีแดงนะคะ ก็จะได้เป็นสีม่วงแดง ทีนี้เราก็จะได้เป็นสีขั้นที่สามขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้ในวงจรของเราก็จะมีทั้งหมด สิบสอง สี นักเรียนเริ่มคุ้นๆกันหรือยังคะว่าเราเคยเจออะไรแบบนี้ที่ไหน จากที่เราได้ผสมสีกันไปแล้วนะคะ สีที่ติดติดกันนำมาเรียงชิดกันเมื่อกี้ก็จะได้เป็น แบบนี้เลย เขาเรียกว่าวงจรสีนะคะสำหรับวงจรสีก็จะสามารถนำไปใช้ในการระบายสี หรือการทำให้งานของเรานะคะ มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
และในคลิปนี้นะคะ คุณครูก็ได้สอนนักเรียนไปเรื่องประวัติความเป็นมาของสีแม่สีนะคะ ในคลิปหน้าคุณครูก็จะมาเล่าต่อว่า เราจะนำแม่สีเราจะนำวงจรสีทั้งหมดนะคะ ไปใช้ในงานทัศนศิลป์ของเราอย่างไร แล้วก็คุณครูก็จะมาบอกอีกว่าจิตวิทยาของสีเนี่ยนะคะ มีอะไรบ้าง สีแดงสีเขียวสีเหลืองเนี่ยนะคะ ส่งผลต่อความรู้สึกของมนุษย์เราอย่างไร คุณครูฝากติดตามเรื่องสีตอนที่สองในคลิปหน้าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ